สวัสดีครับ บ่าวเทาสวัสดี ท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับ มือหนีไพ่ เอฟ ซี ครับ เดินทางมาหาอาจารย์สิงห์ นะครับงวดที่ผ่านมา สองหนึ่ง ตรงๆ นะครับมาหาอาจารย์ต่องวดแล้วครับผม งวดวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับอาจารย์ให้ชุดล่างไปแล้ว นะครับ เอามามือนี้นะครับผมพามารับชมน้ำกันชุดบน นะครับอ่ามาหอดมาถึงแล้วนะครับจังไปชมไปฟังน้ำกัน นะครับบรรยากาศบ้านเฮาอากาศร่ม อากาศเย็นอากาศหนาวนะครับ เอฟ ซี ที่กำลังเดินทางกลับมาช่วงเทศกาลปีใหม่ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ ให้ร่ำให้รวยให้เฮงๆนะครับมาสัมผัสบรรยากาศเย็นบรรยากาศหนาวบ้านเฮาเอานะครับเข้าไปชมเข้าไปฟังน้ำกันนะครับชุดบนนะครับชุดล่างอาจารย์ให้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้แล้วนะครับมามื้อนี้จะให้อาจารย์ย้ำให้อีกรอบนะครับผม ผู้ชม อาจารย์กำลังวางพอดี นะครับ มาหาอาจารย์ต้องงวดแล้ว เอา สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
มาหาอีกรอบเอางวดที่แล้วให้เพิ่นเบิ่งน้ำแหน่อันนี้เป็นชุดที่อันนี้บ่าวเฒ่าเขียนไปของอาจารย์อยู่ปะ ชุดที่แล้ว
อ๋ออยู่อยู่อยู่
อ่าเบิ่งของอาจารย์ก็ได้ท่านผู้ชม
ยังบ่เนาะ
ยังบ่ ดึงเอาไม่เพิ่นเบิ่งนะครับผม นี่ นะครับงวดที่ผ่านมานะครับสองหนึ่งอันนี้โค้งสุดท้ายนะครับเด้อ นะครับสองหนึ่งเนี่ยอาจารย์วงให้ตั้งแต่ตองวดแต่ว่าเป็นชุดบน นะครับอืมชุดบนสองหนึ่งเลขฝันอาจารย์เลยมาเขียน เอฟ ซี ว่าอ้าว ล่างที่ให้ให้เด่นหากับสามนี่คือมีสองหนึ่งสองหนึ่งอาจารย์มันเป็นเลขฝันเนาะอาจารย์เนาะ
ฟันครับ
อาจารย์เลยว่าสองหนึ่งให้ติดล่างไว้ด้วยอืมท่านผู้ชม นะครับเอาเดี๋ยวดึงนี่ก่อนอาจารย์ อ่านี่ นะครับ
สองหนึ่งบนล่าง
<laughs> เออ สองหนึ่งนี่ครับชุดชุดเนี่ยอาจารย์ให้บน
ครับ
อ่าสองหนึ่งที่ที่มาหาอาจารย์ตองวดโค้งสุดท้ายอาจารย์ว่าเลขฝันติดไว้น้ำแนวสองหนึ่งล่าง
ครับ
นะครับผม ชุดล่างอาจารย์ให้ต่องวดแล้ว
ครับผม
อ่า ชุดล่างอาจารย์ให้ต่องวดแล้ว มาเบิ่งน้ำกัน ชุดล่างบ่ได้เปลี่ยนแปลงบ่อาจารย์
เพิ่มมาแปดสาม
เพิ่มแปดสาม
ครับ
อ่า
จุดก่อนกับแปดหนึ่งแปดสองเก้าหนึ่งเก้าสอง
ที่อาจารย์ให้ต่องวดมีแปดหนึ่งแปดสองเก้าหนึ่งเก้าสอง
แปดสอง เก้าหนึ่งเก้าสองครับ
อ่า
วิ่งไปที่แปดกับเก้าฟันไปที่แปดตัวเดียว
ชุดล่าง
คู่เดียวเม็ดเดียวนี่แปดสองครับ
ครับอืม
ตัวนี้มาตรงกับเลขฟันอีกด้วยบัด
จังไหนอาจารย์เลขฝันคือคือว่าตรงกับเลขฝันจังไหนแปดสาม
เอา แมวมาบอกเลขดิ
ฝันว่าแมวมาบอกเลขโอ้
แมวยังค่ะ
เออ เอาคือหัวตะลิงยินว่าแมวมาบอกเลขบาทนี่
เสร็จแล้ว
เออ
มันยางก็หันเบาไหม
เออว่าว่าจังไหนอาจารย์
นะ
ยังว่าว่าจังได
อันอยู่โต๊ะกินข้าวเนาะ
เออ
โต๊ะกินข้าวแมวมันย่างมามันฮ้องนะ
อ่า
มันฮ้องแปด
อ่า
ฮ้องสัตว์เป็นตัวเลขเลยเดะ
อ่าครับผม
แต่ว่าบ่ได้บอกเป็นสองตัว
อืม
แต่แปดนี่เป็นคำคนเว้าเลย
แปดตีครับผม
แปด
ครับ
ปกติมันสิฮ้องแง้วบ่
อ่าเดี๋ยวว่าแปด
อันนี้มัน ฮ้องแปดเลย
ครับ
เงยหน้าเบิ่งเรานี่ก็แปด
อ่า
แต่ว่าถ้าผมฝันแบบนี้นั่นเว้าตามหลักที่ผ่านมานั่น
อ่า
มันเป็นเลขคู่เดะทั้งสองตัว
เป็นเลขครูเอาคือตีเป็นแปดสามกันนะ
ครับ บัดนี้แมวมันก็นำนำสี่ขาเนาะ
ครับ
บัดนี้โต๊ะกินข้าวก็สี่ขา
ครับ
เออผมก็เลยว่าเลขย้านเป็นแปดสามแปดสี่
อืม
เพราะแปดสองผมลงไว้แล้ว
แปดสองลงไปแล้ว
ครับ
อ่าแต่ว่าให้ตีความฝันคือเอาแปดสามบัดเนี่ย
มักมักแปดสามหลายกว่าแปดหลายกว่าแปดสี่
มักแปดสาม แต่ไอ้ที่แมวห้องบอกห้องบอกแปดตัวเดียว
แปดตัวเดียว
บ่แปดหนึ่งบ่เนาะแมวตัวหนึ่ง
เออแปดหนึ่งก็มี
เออเออ แปดหนึ่งก็มีอยู่ด้วยนี่
ครับผม
แต่ว่าถ้าผู้ใดมักแปดสี่กะ
ได้
จับเอาเนาะอาจารย์เนาะเออ
ครับ เออ
แล้วก็เน้นให้เม็ดเดียวคือเก่า
คือเก่าครับ
แปดสอง
ครับ
มีเพิ่มเข้ามาคือแปดสามเพราะว่าฝันเลขฝันท่านผู้ชมแต่ว่าก็ตรงกับเด่นแปดอยู่เนาะ
สามเลข เด่นแปดครับ
ชุดบนอาจารย์ปะเนี่ย
เพราะว่าชุดบน
ชุดบนตัวไหนอาจารย์
วิ่งล่างไปที่สองกับแปดโอ้วิ่งบน
ครับ วิ่งบน
วิ่งบนไปที่สองกับแปด
ครับ
สองเจ็ดสองหก
ครับ
สองสี่สองเก้าสองหนึ่ง
อืม
ฟันไม่เดียวสองแปดตรงกันกับล่าง
อ่า
เอาแปลกแล้วเลขงวดนี้ตรงกันกับล่าง
อืม มีสองหนึ่งอีกแล้ว
ครับ
อืม
สี่สองแปด
หลักร้อยมีตัวใดอาจารย์หลักร้อยคู่
ลักลอยคู่ครับ
อ่า
สี่สองแปดศูนย์หก
คือหลักร้อยคู่จะมีศูนย์มีสองมีสี่มีหกมีแปด
ครับ
อ่าหลักร้อย
ตัวจับ
ศูนย์
จับมาแค่สามตัว
จับเนียนมากคือสี่สองแล้วก็แปด
ครับ
อืมเอาสามตัวก็มีจับหกใส่อยู่ด้วยเนี่ย
สี่สอง เออ
อืม
แปดสองแปดสองสองแปดหกสองแปดสองสองเจ็ด
ครับ ครับอืม
ครับ
ถ้าเน้นคักๆนี่คือสี่สองแปด
เน้นเม็ดเดียวกับสี่สองแปดกับสองแปด
ครับอืมอันนี้ชุดบน
ชุดบนครับ
ครับ
แต่ว่าหลักร้อยเป็นเลขคู่
หลักร้อยเป็นเลขคู่แต่ว่าถ่ายคัดมาสามตัวคือมีสี่มีสองมีแปด
ครับแต่ว่า
เน้น ครับ
แต่ว่าถ้าเอาตามหลักมันนั่น
อืม
หลักร้อยเป็นเลขคู่
หลักร้อยเป็นเลขคู่
หลักสิบเป็นเลขคู่
อืม
หลักหน่วยเป็นเลขคู่
อืม
ภายในเลขคู่นี่มีศูนย์สองสี่หกแปดจับมาจับมาเล่นสามตัวเลย
ครับ อืม
แต่ผมว่าเน้นสองแปด
ครับ
กันสองสี่กับสองหก
อืมเอ้าท่านผู้ชม
เลขล่างตัวนี้
สองแปดแปดสองกับกับตัวบนล่างเลยอ่าชนกันบนล่างเลย
ครับ มันเลข มันเลขตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
สองเก้าเก้าสองก็ตรงกันเนาะ
ครับเมื่อกี้นี่ก็ตรงกัน
ถ้า
ค่ะ
เนี่ย
ตัวร่องก็คือสองสองเจ็ดสองหกสองสี่สองเก้าสองหนึ่ง
ครับ
อ่า สองสี่กับสองหกนี่ตัวร่องป่ะครับ
ตัวรองครับผมผมเล่นเลขคู่ครับ
อืม เลขคู่
ครับ
อืม
ถ้าถ้าเว้าตามสูตรคู่คี่ที่มันเดินมายาวๆนี่เมื่อกี้เนี่ยก็ร้อยคู่สิบคู่หน่วยคี่
อืม ครับ
มันก็เข้าเบิด
ครับ
งวดนี้ร้อยคู่สิบคู่หน่วยคู่
อืมหลักร้อยนี่งวดที่แล้วนี่ครับท่านผู้ชมนี่
คู่ครับ
หลักร้อยคูหลักร้อยบนนะครับอาจารย์ก็ว่าคูอยู่มีแปดเห็นบ่หลักร้อยแต่ว่าอาจารย์จับมาศูนย์กับสองแต่ว่าอาจารย์ว่าแปดกามาเพราะว่าหลักร้อยคู่
ครับสิบคู่หน่วยคู่คี่
นะครับ สองหนึ่งนี่เน้นเน้นให้เลยบนโค้งสุดท้ายนี่เป็นหยังคือบทติดหากับสามสองหนึ่งนี่เป็นเลขฝัน
ครับ เลขฟัน
อาจารย์ฝันว่าได้ครับได้จักรยานบ่ครับผมเรียง
ครับสามล้อ
ครับสามล้อ
สามล้อ
เด็กน้อยสองคน
อ่า เอฟ ซี เลยว่าคือมีสองหนึ่งโค้งสุดท้ายอาจารย์ว่าเลขฝันให้สองหนึ่ง
ครับ
อ่าสองหนึ่งที่ที่อาจารย์ให้สองหนึ่งนี่มันมันก็เลยบ่อยู่ในกลุ่มนี้นะครับอันนี้เป็นเลขฝัน
ครับ
บ่าวเท่ากับว่าตรงกับชุดบนนี่สองหนึ่งเห็นว่าตรงกัน
อืม
สองห้าห้าสามนี่ตรงกัน
ซ้ำซ้ำเลขตัวเดียวเลย
อ่านะครับชุดบนล่างเนี่ยงวดที่แล้วเนี่ย
ครับ
เอฟ ซี ว่าเอ้าคือมีสองหนึ่งมาได้จังไดนะครับโค้งสุดท้ายอาจารย์ให้เลขฝัน
เออ
อันนี้ก็คือเลขฝันนี่แปดสาม
แต่ว่างวดนี้ฝันเห็นแมวนี่ผมยืนเลยน่าจะแปดติดเพอแมวบอกแปด
ครับ แมวบอกแปด
ครับ
ห้องแปดตัวเดียว
มันอยู่ใต้โต๊ะกินข้าวโต๊ะอยู่
แมวจะบ่น้ำซีน้ำหาบ่แมว
แมวแมวแมวสี่
แมวซี
สี่ขา
แมวซีขา
แมวมีสี่ขาเนาะ
โต๊ะโต๊ะกินข้าวก็สี่ขา
อืม
แต่ผมยืนอยู่ผมก็สองขาเลย
อืม
<laughs> ผมก็เลยตีว่าแปดสองแปดสี่แปดสามนี่แหละประมาณนี้แหละครับถ้าแปดยืนนั่นละเออ
อืม อ่า อืม ห้องแปดตีเหลือไปว่าก็ว่าแปดเดี
มันเงยหน้าขึ้นมันบอกแปดแปดชัดทีเด้
อืม ครับ
บ่เหี่ยวเด้แปด <laughs> เอาบอกเลขผมก็บอกตัวเดียวผมว่าผมก็เลยตื่นว่า
อืม เออ เออ ครับ
แมว
เอาอาจารย์ฝันว่าแมวบอกเลขท่านผู้ชมเคยได้ยินบ่เออ
<laughs> ผม
แต่
ฝัน
ก็บ่เคย
ว่า
แปลกๆเนาะ
บ่าวเฒ่าก็เคยเคยว่านกห้องบอกเนาะแล้วก็หลายอย่างก็จะว่า
ค่ะ
ครับ
กับแก่ห้องบอกแน่ตอนนี้อาจารย์ว่าฝันว่าแมวห้องบอกแต่ว่าอาจารย์กับแปดนี่ล่างนี่เด่นแปด
เล่นแปดครับ
บนนี่แปดเป็นตัวร่อง
ครับ
ถ้าเม็ดเดียวบนก็คือสามตัวสี่สองแปดนะครับสองแปดเม็ดเดียว
เม็ดเดียวครับ
ล่างเด่นแปดรองเก้าเม็ดเดียวคือแปดสอง
ครับ
นะครับตัวร่องกับแปดหนึ่งแปดสามแปดสามเลขฝัน
แค่นั้นครับ ครับ
อ่าชุดบนตัวร่องคือสองหกกับสองสี่
ครับ
เน้นหลักสิบหลักหน่วยเน้นคู่เป็นบ่อาจารย์
ครับเน้นเน้นเน้นคู่ครับ
อ่าสองเจ็ดสองเก้าสองหนึ่งนี่
เป็นตัวรอง
เป็นตัวร่อง
ตัวรองตัวกันไว้ซื้อ
ตัวร่องตัวกันท่านผู้ชม
ครับตัวไทยเน้นเน้นสองแปดครับ
เน้นสองแปด
ครับ
อืม
ว่าไงร้อยสิบหน่วยเป็นเลขคู่หมด
ร้อยสิบหน่วยต้องเป็นเลขคู่
ครับ
อืมแต่ว่าสองเจ็ดสองเก้าสองหนึ่งนี่หน่วยเป็นคี่
ขี้ครับ
อืมก็เลยให้เป็นตัวกัน
ตัวกันไว้
อืม
ครับผม
โอ้ ถ้ามาคักๆคือสองแปดเตอาจารย์
สองแปดครับ
เลขนี้
สี่สองแปดสองแปดนี่แหละ
เลขนี้แหวกแนวอยู่เนาะอาจารย์เนาะ
เรียกล่างนี่ก็แปดหนึ่งแปดสองแปดสามกันแปดสี่เน้นแปด
อ่า อ่า ครับ อ่า อืม
น่าจะบ่เกินนี้
ครับ
แปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่บ่ได้ลงให้ครับ
แปดสี่บนลงให้ผู้ใดมักแปดสี่ก็หาไว้
แปดสี่เก่าเลยครับเออ
อ่าแตาลอตเตอรี่หยิบไปเลยแปดสองมาอาจารย์
ครับเน้นแปดสองเม็ดเดียว
หนึ่งแปดสองอืม
ครับประจำตำแหน่งแทบจะบ่กลับพุ่นล่ะ
ครับ
ครับ
อืม
ตัวนี้ก็คู่คู่ก็น่าจะสองแปด
ครับ อืม
ครับผม
นะครับถ้าถ้าชุดนี่ครับ
อืม
อ่าสามตัวมีแปดสองแปด
ครับ
สองสองแปดหกสองแปด เอาคือมีสองสองเจ็ดนำอ่า
เป็นตัวร่องครับ ตัวร่อง
เออตัวร่องคือสองหกสองสี่จ้ะ
ช่วงนี้มันอยู่ในสูตรของมันอยู่เลยครับ
ครับ
แต่ผมมาเน้นสองสี่กับสองแปด
อืม
ซุ่มนี่ก็ติดมานำกัน
ครับ
แต่ติดห่างๆไว้ผมก็เลยว่าถ้าถ้ารุดสองแปดจะเป็นสองเกตตอนแต่มั่นใจสองเบิ่งสองแปด
ครับ ครับ
เออนั่นแหละครับ
อืม เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมครับสองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผมอ่าแนวทางของอาจารย์สิงห์ครับเป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่สลากกินแบ่ง นะครับอ่ามีเขามีหลุดงวดที่ผ่านมานะครับก็มาเลขฝันนะครับมาสองหนึ่ง
มาเลขฟันครับ
นะครับแต่ว่าชุดบนอาจารย์ก็ให้สองหนึ่งพุ่นละแต่ว่ามาล่างแต่ว่าสองหนึ่งอาจารย์ก็ให้ตรงๆเป็นเลขฝัน
ครับ
นะครับอ่าอาจารย์มาหาลอตเตอรี่ไว้เลยแปดสองติดแปดครับฝันว่าแม่บอกเลขออกบอกแปด
วิ่งแปดบนล่างเลย
วิ่งแปดเลยแปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่ถ้าผู้ใดมักติดแปดชุดล่างหาลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับชุดล่างเด่นแปดรองเก้า แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม เก้า หนึ่ง เก้า สอง นะครับบนนะครับวิ่งสองเด่นสองรองแปดนะครับสามตัวหางเดียว สี่ สอง แปด สอง แปดตัวเน้นนะครับ สอง สี่ สอง หกตัวร่องสอง เจ็ด สอง เก้า สอง หนึ่งตัวกันนับหลักร้อยหลักร้อย คู่นะครับผม นะครับศูนย์ สอง สี่ หก แปดนะครับแต่ว่าอาจารย์จับมาให้มีสี่มีสองมีแปดหลักร้อย นะครับชุดสามตัวชุดร่องนะครับแปด สอง แปด สอง สอง แปด หก สอง แปด สอง สอง เจ็ด นะครับแต่สามตัวหางเดียวคือสี่ สอง แปด <laughs> เอานะครับผู้ละใกล้ๆมือจะมาหาอีกรอบอาจารย์ขอบคุณอาจารย์สิงห์ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมเอาครับขอบคุณ เอฟ ซี และขอบคุณท่านผู้ชมครับให้โชคให้มานสวัสดีครับ
แล้วพบกันใหม่